แม่จะขังออมทรัพย์นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ออมทรัพย์ต้องผ่าตัดนะคะ แม่กลัวพ่อกับพี่ออมสินลืมอีก พอลืมน้องก็ไม่ได้ผ่าตัดอีก ต้องผลัดไปเรื่อยเลยนะคะ น้องก็ร้องออกกังวลอยู่เนี่ย เด็กๆก็มาเฝ้ามอง ให้กำลังใจกัน ไม่เคยเห็นโดนขังไงคะ หนีลูก ออมทรัพย์อยู่ตรงนั้นไปก่อนนะ อยู่ตรงนั้นแม่น่ะ แม่นอนหนูก็เห็นแม่ เออ หนูอยู่ตรงนั้นไปก่อนลูก ค่ะ อ่า อ่า หนูอยู่ก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ปิดไฟนะคะ หนูนอนนะคะ แม่รักลูกนะคะลูก อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปหาหมอผ่าตัดนะลูกนะ นอนซะลูก ขอบคุณค่ะ โอ้ยน่ารักจังเลย ออมทรัพย์
อยู่อยู่กรงนี้ครับ นี่นี่กรงนี้ครับ
โอ้ยเราก็ไปดูลูกคนอื่น โอ้ยออมทรัพย์ กลับบ้านยัง ไปลูกปลากลับบ้านนะ โอ้ยเขาร้องกระงมขมขื่นเลยลูก ไปกลับบ้านไปแม่รับกลับบ้านแล้วลูกไป อ่ะค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวแม่หนูก็มากันค่ะลูก อืมอ่าเดี๋ยวแม่หนูก็มากันนะคะ ค่ะค่ะค่ะ
ดื้อดื้อ
อ๋อค่ะค่ะอ๋อปีใหม่เหรอคะหนูชื่อปีใหม่เหรอคะลูก อ่ะค่ะค่ะปีใหม่น่ารักค่ะลูก แอบดูลูกคนอื่นกันค่ะ อ่าค่ะค่ะหนูชื่ออะไรคะ โอ้แม่ไม่ได้เอาแว่นมาชื่อลูกขวัญเหรอคะ ค่ะค่ะค่ะแม่ไปแล้วค่ะ ค่ะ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  ออมทรัพย์ถึงบ้านแล้วนะคะ จริงๆแม่จะเอาเนตรนภาไปทำหมันต่อนะคะ แต่ว่าพอดีว่าหมอเนี่ย เอ่อมีนัดให้แม่เนี่ยเป็นวันพฤหัสนะคะ เนตรนภาก็เลยต้องต้องสต็อปเอาไว้ก่อน เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวแม่ใส่คอล่าให้น้องก่อนนะคะ แม่เอาน้องเข้าไปในตู้นะคะ แต่แม่ต้องเอาพัดลมเนี่ยกั้นเอาไว้นะคะ เพราะว่าประตูเนี่ยมันจะเปิดได้อะค่ะ ประตูประตูมันปิดไม่สนิท พอน้องพังประตูเนี่ย ประตูมันก็จะมีช่องให้น้องลอดออกมา เพราะน้องตัวเล็กนะคะ แม่ก็ยังมีความตั้งใจเดิมนะคะ ที่จะเอานางสิบสองนะคะ ที่บ้านทั้งหมดเนี่ยไปทำหมัน ก็ทยอยทยอยไปทำอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ถอดคอล่าออก หมอก็บอกว่าถอดพยายามถอดคอล่าออกอยู่ตลอดเวลา เนี่ยเห็นไหมคะ พยายามถอดเลยไหมถอดได้แล้ว หมอบอกไม่ยอมใส่เลย กี่อันกี่อันอาละวาด เนี่ยเราก็จะออกแบบนี้ค่ะ อาละวาดตลอดเลย เดี๋ยวแม่ต้องดูน้องอีกแป๊บนึงนะคะ คงจะต้องใส่คอล่าให้แน่นกว่านี้ ดื้อมากค่ะ หมอเอ่ยปากเลยว่าดื้อจริงๆ ตัวเล็กก็แสบมาก